อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมเจ้า Z สองร้อยห้าสิบ สีเขียวปี สองพันสิบห้า นะครับผม ไม่ล้มไม่ชนนะครับ สภาพหล่อๆ เนียนๆนะครับ คันนี้ท้าย Z แปดร้อย นะครับผม ท่อโยชิมุระนะครับ อ่านี่ท้ายสั้นนะครับผมไฟเลี้ยวหลังตาแมวนะครับ กันรอยถังนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่ง จกปลายแฮนด์คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี หล่อๆนะครับผม นี่นะครับ ไฟหน้าหล่อๆครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม ท้ายของ Z แปดร้อย นะครับผม พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีกันล้มให้นะครับ อ่า นี่นะครับ คันนี้ดอกยางเหลือๆนะครับผม ดอกยางเหลือๆนะครับผม สภาพรวมๆสวยๆครับ อ่า นี่นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม เอกสารครบพร้อมชุดโอนนะครับผม บริการหลังการขายมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบนะครับผม มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทันที ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับผม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ